สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงายทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูนิติกุลชัยพิพัฒน์หน่วยที่เจ็ดทศนิยม เรื่องโจทย์ปัญหาทศนิยมสองขั้นตอนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหา หรือปัญหาในชีวิตจริงที่เกี่ยวข้องกับการบวกการลบสองขั้นตอนของทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่ง เนื้อหาโจทย์ปัญหาทศนิยมสองขั้นตอน มาพิจารณาโจทย์ปัญหากันก่อนนะคะ จันซื้อขนม สิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ และน้ำผลไม้ สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ จันจ่ายเงินด้วยธนบัตร ห้าสิบ บาท หนึ่ง ฉบับ จันได้รับเงินทอนกี่บาท มาดูกันนะคะ ว่าสิ่งที่โจทย์ให้มานั้นให้อะไรมาบ้าง ลำดับที่หนึ่ง จันซื้อขนม สิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ลำดับที่สอง และซื้อน้ำผลไม้ สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ลำดับที่สาม จันจ่ายเงินด้วยธนบัตรใบละ ห้าสิบ บาท หนึ่ง ฉบับ นะคะ สิ่งที่โจทย์ถาม จันได้รับเงินทอนกี่บาท สิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามเขียนเป็นรูปภาพได้อย่างไร มาดูก่อนนะคะ ว่าเขามีเงินทั้งหมดในแถบสีม่วงเป็น ห้าสิบ บาท ใน ห้าสิบ บาทนั้น ครั้งที่หนึ่งเขาซื้อขนมไปนะคะ สิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ครั้งที่สอง ซื้อน้ำผลไม้ไป สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์นั่นเอง โจทย์ก็ถามว่าเงินทอนนะคะ ในส่วนที่คุณครูเขียนเงินทอนนั้นน่ะ เหลือเท่าไหร่นะคะ วิธีการก็คือให้นำซื้อไปบวกกัน เมื่อได้คำตอบก็นำไปลบออกจากจ่ายนั่นเองค่ะ จะหาเงินทอนต้องรู้อะไรก่อน ต้องรู้ก่อนนะคะว่าจำนวนเงินที่ซื้อทั้งหมดนะคะ มีจำนวนเงินเท่าใดนะคะ หาจำนวนเงินที่ซื้อของทั้งหมดได้อย่างไรและเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ ก็คือนำจำนวนของที่เราไปซื้อขนมบวกกับน้ำผลไม้ ก็คือ สิบจุดเจ็ดห้า บวกกับ สิบสองจุดห้าศูนย์ เท่ากับ ยี่สิบสาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเองค่ะ หาเงินทอนได้อย่างไรและเป็นเงินเท่าใด ก็ตอนนี้เงินทั้งหมดของเรานั้นน่ะ ของจันนะคะ มี ห้าสิบ บาท คุณครูก็เลยเติมทศนิยมให้เขาเป็นสองตำแหน่ง เพื่อที่จะได้ลบได้อย่างตรงหลักนะคะ ห้า สิบจุดศูนย์ศูนย์ ลบ ยี่สิบสามจุดสองห้า เท่ากับ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า บาทนะคะ แปลว่าเธอมีเงินทั้งหมด ห้าสิบ บาท และนำไปซื้อของทั้งสองสิ่งเป็น ยี่สิบสามบาทยี่สิบห้า สตางค์ ดังนั้นเธอเหลือเงินทอน ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ สรุปคำตอบได้อย่างไร จันได้รับเงินทอน ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ เห็นไหมคะ คุณครูเขียนคำอ่านไว้ให้ด้วย ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันจ้า สะพานยาว สิบ กิโลเมตร ใช้เวลาสร้าง สาม เดือน เดือนที่หนึ่งสร้างได้ อ่า สาม กิโลเมตร ยี่สิบห้า เมตร เดือนที่สองสร้างได้ ห้า กิโลเมตรนะคะ กับอีก เจ็ดร้อยสามสิบหก เมตร เดือนที่สามสร้างสะพานได้เท่าใดนะคะ เอามาดูกัน รูปของ บาร์โมเดลของเราจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือเดือนที่หนึ่งก็คือ สาม เมตรกับอีก เมื่อกี้เป็น ยี่สิบห้า ใช่ไหม คุณครูขอเพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบ เมตรเนาะนะคะ ให้มันเป็น สาม ตำแหน่งเท่ากัน เดือนที่สอง ห้า กิโลเมตร เจ็ดร้อยสามสิบหก เมตร ใช่ไหมคะ เดือนที่สามล่ะ วิธีการก็คือให้นำเดือนที่หนึ่งกับเดือนที่สองมาบวกกัน ดังตัวหนังสือสีฟ้า เดือนที่หนึ่งและเดือนที่สองสร้างสะพานได้ สามจุดสองห้าศูนย์ บวกกับ ห้าจุดเจ็ดสามหก เท่ากับ แปดจุดเก้าแปดหก ดังนั้นเดือนที่สามจะสร้างสะพานได้เท่าใดนะคะ สิบ ลบ แปดจุดเก้าแปดหก เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสี่ ในส่วนนี้นักเรียนต้องนำไปลบในกระดาษทดเลข แล้วนำคำตอบมาให้คุณครูค่ะ สรุปได้ว่าดังนั้นเดือนที่สามสร้างสะพานได้ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสี่ กิโลเมตรค่ะ ในตัวอย่างที่สองค่ะ ร้านค้ามีเชือกยาว เจ็ดสิบ เมตร ครั้งที่หนึ่งตัดขายไป สิบเก้าจุดสองห้าสาม เมตร ครั้งที่สองตัดขายไป ห้าจุดสองสี่ เมตร ร้านค้าเหลือเชือกกี่เมตร มาดูบาร์โมเดลกันค่ะ บาร์โมเดลแบ่งออกเป็น สาม ส่วนค่ะ ใน ในส่วนที่หนึ่งนะคะ นักเรียนดูแถบสีน้ำตาลค่ะ เขาตัดขายไป สิบเก้าจุดสองห้าสาม เมตร เห็นไหมคะ จาก เจ็ดสิบ นะ แล้วตัดขายไปอีกนะคะ ในครั้งที่สองเป็น ห้าจุดสองสี่ เมตร ดังนั้นเหลือเชือกเท่าใดล่ะนะคะ วิธีการทำก็คือให้นักเรียนนำครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองที่ถูกตัดขายไปมาบวกกัน เป็น สิบเก้าจุดสองห้าสาม บวกกับ ห้าจุดสองสี่ ได้คำตอบเป็น ยี่สิบสี่จุดสี่เก้าสาม เมตรค่ะ ดังนั้นร้านค้าเหลือเชือก ให้นำเชือกทั้งหมดที่มีคือ เจ็ดสิบ เมตร ไปลบกับ ยี่สิบสี่จุดสี่เก้าสาม ก็จะได้คำตอบเป็น สี่สิบห้าจุดห้าศูนย์เจ็ด เมตรค่ะ ดังนั้นร้านค้าเหลือเชือก สี่สิบห้าจุดห้าศูนย์เจ็ด เมตร นั่นเองค่ะ วิธีการทำในตรงนี้จะไม่ใช่วิธีการแสดงแนว วิธีทำในแนวตั้ง แต่ว่าเราจะแสดงการบวกลบนะคะ สองขั้นตอนของเราลงไปในแนวนอนนั่นเอง แล้วนำไปคิดเลขในกระดาษทดเลข แล้วนำคำตอบนะคะ มาสรุปไว้นั่นเองค่ะ สรุปได้ว่าโจทย์ปัญหาสองขั้นตอน เมื่อมีสถานการณ์จากโจทย์ ให้ช่วยกันเขียนภาพจากโจทย์ แล้ววิเคราะห์ว่าในการหาคำตอบ ควรหาสิ่งใดก่อนหรือหลัง เพราะเหตุใด เอาล่ะ มาอธิบายแบบฝึกหัดในคณิตศาสตร์ที่ เจ็ดจุดสิบเจ็ด กันค่ะ ในแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสิบเจ็ด ในข้อหนึ่งและข้อสองนะคะ ก็จะเป็นโจทย์ปัญหาสองขั้นตอนนะคะ มีแค่สองข้อนะคะลูก ให้นักเรียนนะคะ ทำบาร์โมเดลก่อน ก็คือทำเป็นแผนภาพก่อน แล้วนักเรียนจะเห็นภาพชัดเจน และนักเรียนจะได้พิจารณาว่าเราควรจะนำมาบวกก่อน หรือลบก่อน แสดงขั้นตอนอย่างไรดีนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสิบเจ็ด นะคะ เจอกันชั่วโมงต่อไปค่ะ